ครับสวัสดีครับ ผมลุงเข่งนะครับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ ช่วงนี้อาจจะมี ติดขัดบ้างนะครับบางครั้งจะ มาไม่ได้นะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึง มุมมองนะฮะการใช้ชีวิตนะฮะบทเรียนชีวิตที่ผมได้ ผ่านมานะก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังอ่ะผมคิดว่า เรื่องพวกนี้ มันมีประโยชน์นะฮะ แม้จะเป็นเรื่องง่ายๆแต่บางทีเราไม่ระวังนะฮะก็ สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้นะ วันนี้นะครับมาในหัวข้อว่าเรื่องง่ายๆที่มักจะพลาดนะ ก็ฟังดูก็จะรู้ว่าง่ายนะฮะแต่บอกได้เลยนะฮะคนที่พลาดเรื่องพวกนี้แล้วชีวิตถึงขั้น เปลี่ยนไปเลยนะถึงขั้น เรียกว่าชีวิตครอบครัวเสียหายไปเลยเนี่ยเยอะนะครับลองมาฟังดูว่ามีอะไรบ้างนะ เรื่องแรกครับนะ ว่าด้วย ความอิจฉาริษยา <laughs> นะคือเวลามีคนมาอิจฉาเราเนี่ย เราก็มักจะบอกว่าโอ้ก็เราดีกว่าเหนือกว่าไงนะก็เลยมีคนมาอิจฉาก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนะฮะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะแต่ว่า ในช่วงที่ท่านแบบไปได้ดีอ่ะนะ ก็ขอให้ตระหนักไว้นะฮะว่า มีแต่พ่อแม่เราเท่านั้นแหละนะที่ยินดีนะกับความสำเร็จความรุ่งโรจน์ของเรานะฮะ เพราะว่าโดยนิสัยมนุษย์นะเดี๋ยวผมอ่านให้ <laughs> โดยนิสัยมนุษย์เนี่ยนะฮะ คือ ความอิจฉาริษยานะครับมันก็อยู่ในตัวของมนุษย์ธรรมดาทุกคน นะเพราะฉะนั้นท่านต้องตระหนักไว้นะฮะว่า ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างนะฮะ ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทใครก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนมีความอิจฉาริษยาหมด นะ จะมากจะน้อยก็ว่ากันไปนะบางคน ไม่ได้ระวังเนี่ยพอไม่ได้ระวังแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ เราก็จะมีความพอประสบความสำเร็จใช่ไหมก็จะมีความ เย่อหยิ่งอวดดี อะไรต่างๆนะฮะ คราวนี้ พอมาวันใดวันหนึ่ง <laughs> คุณตกอับขึ้นมาเนี่ยนะครับนะ คนกลุ่มพวกนี้ซึ่งมีความอิจฉาริษยาอยู่ในใจเนี่ย เขาพร้อมโดดเข้ามาเหยียบย่ำคุณทันทีเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้น ต้องรู้ตัวไว้นะฮะต้องรู้ตัวไว้ว่า วันนี้เราได้ดี นะอาจจะยังไม่มีใครทำอะไรเราได้วันใดวันหนึ่ง เราตกอับขึ้นมาเนี่ยนะฮะ จะมีคนมารุมเรา นะ อันนี้เป็นข้อเตือนใจเฉยๆนะฮะ นะให้ระวังตัวเท่านั้นเองนะเพราะว่า มันเป็นธรรมชาตินะของมนุษย์เนี่ยเรื่องความอิจฉาริษยาเนี่ยนะฮะ ตัวเราเองเราต้องบริหาร ความอิจฉาริษยาของตัวเราเองนะให้มันน้อยที่สุดนะเพราะว่า ไอ้ความรู้สึกพวกนี้เนี่ยนะมันไม่ได้ส่งเสริมอะไรให้ใครได้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเราเองเราดูแลตัวเราให้ดีนะอย่าให้มีความอิจฉาเยอะนะแล้วก็ต้องระวังคนอื่นด้วยที่จะมาอิจฉาเรานะ ภาพถัดไปนะผมให้ดูลุงตู่นิดนึง <laughs> ผมจะบอกได้เลยนะ ผมไม่รู้ชาติอื่นเป็นยังไงนะแต่ผมสังเกตได้ว่าคนไทยเนี่ยความอิจฉาริษยาเยอะมาก นะ แล้วมันมาจากอะไรฮะ <laughs> มาจากละครนะ ละครที่เราดูตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละครับนะ มันปลูกฝัง ย้ำเตือนนะจนเข้าไปใน จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะฮะนะ ลุงตู่นะพูดไว้เมื่อ4 ปีที่แล้วนะฮะ <laughs> ท่านคงเห็นอะไร หลายอย่างนะจากละครไทยเนี่ยท่านก็ออกมาเตือนเลยนะ บอกทำละครดีๆกันบ้าง นะไม่ใช่สร้างแต่อิจฉาริษยา คือละครไทยมันเป็นละครที่เรียกว่าเขาเรียกว่าละครสะท้อนสะท้อนสังคมนะสังคมเป็นยังไงสะท้อนออกมานะแล้วการสะท้อนออกมาก็ต้องสะท้อนให้แรงนะเพื่อมันจะได้เข้าไปในใจคนดูนะให้มันไป impact อะนะแต่ว่ามันมีข้อเสียตรงนี้ว่า มันไม่ได้ชักนำสังคมไปในทางที่ดีไงมันแค่โชว์ให้ดูว่าสังคมเราเป็นอย่างนี้นะเนี่ย แล้วคนที่ไม่เท่าทันใช่ไหมฮะก็จะแอบสอบพวกนี้ไปซึมซับ <laughs> ซึมซับเรื่องทั้งหลายแหล่ที่ไม่ดีเนี่ยในละครที่มันออกมาเนี่ยนะฮะนี่ก็ต้องระวังอันนี้ข้อแรก ต่อไป เขาเรียกว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง อันนี้เป็นข้อเตือนใจซึ่ง ผมว่าข้อนี้แทบจะสำคัญที่สุดนะในที่จะพูดวันนี้นะฮะนะ คือ คนเราเนี่ย หนึ่งไว้ใจคนสองไว้ใจทางนะฮะผมดูหนังฝรั่งเยอะเนี่ยเขา มักจะพูดเลยนะ trust no one คืออย่าไปเชื่อใจใคร นะ ผมดูหนังแล้วก็ไม่ค่อยเก็ตอ่ะ <laughs> จนเรียกว่ามาประสบด้วยตนเองเนี่ยแล้วก็โอ้โหเรื่องนี้ผมว่า สำคัญมากเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องระวังเลยนะเมื่อคืนนะฮะ เมื่อคืนเนี่ย ผมดู Netflix เรื่องหนึ่ง โอ้ดูแล้วแบบอินมากเลยกับหัวข้อนี้นะฮะเป็นเรื่องของนักร้องชื่อดังในยุค 60 นะฮะ 60 ช่วงที่ผม กำลังเริ่มขึ้นมาเป็นวัยรุ่นพอดี <laughs> นะคุณเฮเลนเรดดี้เนี่ยเป็น นักร้องชาวออสเตรเลียนะฮะแล้วก็ มาแสวงหาโอกาสในอเมริกานะฮะเป็นนักร้องหญิง คราวนี้ ก็มาต่อสู้เรื่องสิทธิสตรีทั้งหลายเนี่ยแล้วเขาแต่งเพลงแล้วก็ร้องเองเนี่ยนะฮะ นะเพลงที่ดังแล้วขึ้นชาร์ต top อันดับหนึ่งเลยของ Billboard เนี่ยนะก็คือ I am Woman นะเสียดายผมไม่ได้ร้องให้ฟังนะเดี๋ยวดูว่าจะหาทันไหม หลายๆคนคงได้ยินแหละเพลงนี้แต่ว่าไม่รู้ที่มาของ คือไม่รู้ชีวประวัติของเธอไงนะเมื่อคืนดูแล้วอินมากนะ คือพอเธอประสบความสำเร็จใช่ไหมฮะโอ้โหเงินทองก็หลั่งไหลมานะจากที่มาอเมริกาช่วงแรกๆนะต้องเช่าแบบโรงแรม ถูกๆอยู่กับลูกอะนะฮะนะ พอเด่นดังขึ้นมาเนี่ยโอ้โหซื้อบ้านหลังใหญ่เงินสดซื้อรถซื้อสารพัดเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าอยู่มาระยะหนึ่ง นะ เธอมาดูว่าเงินมันหายไปไหนหมด นะฮะเงินในบัญชีไม่มีบัตรเครดิตไม่จ่ายนะบิลค่าโน่นค่านี่ค่าเทอมลูกไม่ได้จ่าย เงินมันหายไปไหนหายไปได้ยังไงก็ปรากฏว่า คนที่ดูแลทรัพย์สินเงินทองอะไรทั้งหลายของเธอเนี่ยคือสามีของเธอเองถูกไหมแล้วเธอไว้ใจสามีมากเวลามีใครจะให้มาเซ็นสัญญา ให้สามีฉันเซ็นนะ ก็ปรากฏว่าคุณสามีเนี่ยดูแลเรื่องการเงินไม่ได้ใช้จ่ายมือเติบมากนะฮะ แล้วก็ใช้จนหมดอะ เงินมหาศาลขนาดนั้นนะแกใช้จนหมด <laughs> นะคุณเฮเลนแกเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังเนี่ยโอ้แล้วแบบ hurt มาก เนี่ยพอ hurt มากใช่ไหม ครอบครัวก็ต้องแตกนะเรื่องเงินทองที่สะสมอะไรกันมาก็หายวับไป นะมันเป็นเรื่องที่เรียกว่า เข้าเรื่องนี้เลยแหละนะการไว้ใจคนเนี่ยนะฮะนะโดยเฉพาะนะคนใกล้ชิด ผมให้ดูอีกอันถัดไปนะ <laughs> นะ ก็บอกว่า เคยมีคนบอกว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า <laughs> แต่เท่าที่กูเจอมามีแต่คนคุ้นหน้าทั้งนั้นนะที่ทำร้ายกูเนี่ยว่างั้นนะฮะ คือ คนที่จะมาทำร้ายเราเนี่ย คนอื่นคนไกลตัวเนี่ยเขาทำได้ยากนะเขาเข้าถึงตัวเราได้ยากนะอยู่ๆเช่นเขาจะมาผลาญเงินเราผลาญได้ไงอ่ะ นะผลาญไม่ได้ คนใกล้ตัวเนี่ย อันตรายมาก นะฮะ แต่ถ้าพูดอย่างนี้คนบอกเอองี้ก็ไว้ใจอะไรกันไม่ได้เลยสิ ไว้ใจกันได้ นะไว้ใจกันได้ผมก็นึกไปถึงเรื่องคุณเฮเลนเนี่ยแหละว่าแกไว้ใจสามีเนี่ยมันถูกไหม ผมว่าโอเคมากนะที่ไว้ใจสามีแต่ อย่า 100% น่ะ อย่าแบบโหไว้เนื้อเชื่อใจคือ ฉันไว้ใจเธออ่ะเธออยากทำอะไรได้เต็มที่มันไม่ได้นะครับ แล้วมันเป็น บ่อเกิดแห่งปัญหาด้วย ลองคิดดูว่า ถ้าคุณเฮเลนเนี่ยเขาให้สามีดูแลเรื่องการเงิน แต่ตัวเขาเองเนี่ยคอยตรวจสอบเป็นระยะระยะเนี่ย เวลาเกิดอะไรขึ้นมาสักเล็กน้อยมันก็เตือนกันทันถูกไหมฮะเอ๊ะเธอไปจ่ายเรื่องนั้นทำไมเป็นเพราะอะไรมันได้มีเวลา ถกกันนะได้มีเวลาบอกว่าอะไรที่ควรหรือไม่ควรถูกไหมแต่นี่ปล่อย เต็มที่เลยสบายเลย ตรงเนี้ยผมบอกได้เลยคุณเฮเลนเนี่ยมีความผิดอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะถึงแม้จะเป็นผู้เสียหายเนี่ยแต่ผิดนะในมุมมองของผมเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายเวลาท่านจะไว้ใจใครสักคนนะจะเป็นสามีภรรยาท่านก็ดีพ่อแม่ก็ดีลูกก็ดีเพื่อนก็ดี นะถ้าท่านไว้ใจแล้วเนี่ย ไว้ใจระดับหนึ่ง นะ บางคนเนี่ยนะฮะก็คืออย่างเขาอาจจะไว้ใจพ่อแม่มากโอ้ยพ่อแม่เลี้ยงฉันมานะยังไงท่านไม่ทำร้ายเราหรอกแต่คนก็คือคนนะ สมมติว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ให้พ่อแม่หมดเลยแล้วหวังว่าท่านจะเก็บไว้ให้นะเวลาเราลำบากก็คงจะได้มาใช้มันไม่ถูกเลยไม่ถูกเลยนะชีวิตใครชีวิตมันต้องดูแลให้ดีนะการที่จะให้พ่อแม่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่การที่ให้พ่อแม่มา ดูแลชีวิตเราทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องไม่ถูกนะแล้วก็บอกไว้เลยว่า ต้องไม่ไว้ใจใครนะฮะ มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้ความผิดพลาดเกิดขึ้น นะแล้วเวลามันเสียหายมันเสียหมดอ่ะเสียทั้งเขาเสียทั้งเราถูกไหมฮะป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะฮะ เรื่องต่อไป <laughs> คนเราทำดีก็มักจะคาดหวังถูกไหมแต่เขาบอกไว้เลยว่า ไม่คาดหวัง ก็ไม่ผิดหวัง นะคนส่วนใหญ่เนี่ย เลี้ยงลูกถือว่าหวังอะไรในลูกไหมหวังดิ นะหวังจะให้ลูกนะดูแลเราในตอนแก่ นะ ช่วยเพื่อนนะก็หวังว่าเดี๋ยววันไหนเราลำบากเพื่อนจะช่วยเรา <laughs> ช่วยพี่น้องก็หวังว่าวันไหนเราลำบากพี่น้องก็จะช่วยเรา มันเป็นความคิด บอกตรงๆว่า เลื่อนลอย คุณไปบังคับใครไม่ได้เลยนะว่าจะให้เขาตอบแทนเราแม้แต่ลูกเราเอง และก็ไม่ควรหวังด้วย หวังแล้วโอกาสผิดหวังเยอะมากนะฮะนะคราวนี้ จะทำยังไงอ่ะทำดีกับใครเราไม่หวังผลแล้วจะทำดีไปทำไมบางคนก็คิดอย่างนี้หรือเลี้ยงลูกไปเลี้ยงแล้วไม่หวังอะไรเลย เลี้ยงทำไม เสียค่าใช้จ่ายก็เยอะนะเหนื่อยก็เหนื่อย ก็เวลาให้ใครก็ให้นะให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยการไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยมัน มันสุขใจมากอ่ะ เขาจะคืนเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาถูกไหมฮะ เลี้ยงลูกเนี่ยถ้าเขา นึกถึงความดีของเรานึกถึงบุญคุณเขาตอบแทนเราเอง แต่ถ้าไม่ตอบแทนและเราไม่ได้หวังเนี่ยนะ เราไม่ทุกข์นะอันนี้คือเรื่องสำคัญนะฮะ ให้ดูอันหนึ่งเขาเขียนมานะ อันนี้เป็นข้อความของทางฝ่ายลูกนะฮะทางฝ่ายลูก เราเลี้ยงลูกมาดังนั้นก็ถึงเวลาที่ลูกต้องตอบแทนฉัน มันเจ็บปวดสำหรับลูก งงไหม <laughs> คือมันกลายเป็นว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นพันธะ คือมันเป็นคำว่าต้องไง เนี่ยฉันเลี้ยงแกแกต้องดูแลฉันนะ เนี่ยแล้วเด็กรุ่นใหม่นะไอ้เรื่องคำว่าบุญคุณเนี่ย มัน ไม่ลึกอ่ะ <laughs> มันไม่ลึกไปในจิตใต้สำนึกของเขาอะนะฮะนะเขาอาจจะทำนะด้วย เสียไม่ได้ นะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนซึ่งแบบอินมากกับเรื่องบุญคุณนะเพราะนั้นเราเป็นคนที่สร้างบุญคุณให้ใครเนี่ยอย่าไปหวังเลยนะฮะ แล้วก็ เรื่อง พ่อแม่เนี่ยนะหวังอะไรจากลูกเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะผิดหวัง นะเพราะว่าพอหวังใช่ไหมก็จะต้องไปเคี่ยวเข็นไปอะไรต่างๆพอมันไม่ได้เนี่ยมันเฮิร์ตมากอะนะฮะ ผมบอกวิธีแก้แล้วกัน <laughs> วิธีแก้ในการให้คนอื่นแล้วเราไม่ต้องไปคิดอะไรเนี่ยนะฮะ ก็ต้องพยายามเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันตอบแทนเสร็จสรรพในตัว อันเนี้ย แล้วเราไม่ต้องไปคิดอีกไงไม่ต้องไปคิดอีกเลยเช่นเอาเลี้ยงลูกแล้วกันนะเรื่องใกล้ตัวที่สุดเนี่ย เวลาคุณเลี้ยงลูกนะแล้วการที่ไปหวังไกลๆว่าเขาจะดูแลเราเนี่ยไอ้นั้นพักไว้เลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้แล้วจะไม่เอาอะไรตอบแทนนะคุณเลี้ยงลูกเนี่ยนะต้องให้ลูกทำเรื่องพื้นๆที่เขาทำได้ ช่วยงานบ้านเช็ดถูปัดกวาดใช่ไหมฮะนะ ซื้อของส่งของอะไรต่างๆพวกนี้ ต้องพยายามใช้ลูกนะฮะใช้เพื่อให้อะไรฮะให้บุญคุณมันหายไปเลยให้มันจบไปนะเลี้ยงดูเขาใช้งานเขา อย่างเงี้ย แล้วถามว่าความรักความผูกพันมันยังมีไหมมันมีเหมือนเดิมไม่เกี่ยวกันเลย นะอันนี้ ให้เป็นเคล็ดลับไว้นะฮะอย่าให้มันมีบุญคุณติดค้างกัน นะคุณจะช่วยใคร ก็ต้องหาวิธีให้เขาไปทำอะไรให้เราถ้าเราต้องการนะต้องให้เขาไปทำนะเพื่อให้มันเรียกว่าเขาไม่คืนเราก็เรื่องของเขานะ เราไม่ เดือดร้อนไม่ทุกข์นะฮะ เรื่องต่อไปมันโยงถึงกันนะฮะ ว่าด้วยเรื่อง การให้อภัย การให้อภัยทำให้เราเป็นสุขอันนี้ขึ้นมานะฮะคราวนี้ ส่วนใหญ่เนี่ย นะเวลาให้อภัยแล้วนะฮะ คนคนนั้นก็มักจะ ทำผิดซ้ำซากอะนะเรื่องผัวเมียเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยเอาไม่เรื่องผัวเมียก็เอาเรื่อง ก่อนแต่งแล้วกัน <laughs> ก่อนแต่งมันยังเลิกกันง่ายหน่อยนะก่อนแต่งเนี่ยนะฮะ นะ เวลาใครมีทำความผิดอะไรก็ให้อภัยให้อภัยถูกไหมฮะนะ แต่จริงๆเราต้องมาดูด้วยนะว่าให้อภัยแล้วดีขึ้นไหม <laughs> นะให้อภัยแล้วเหมือนเดิมให้อภัยแล้วให้อภัยอีกเนี่ยนะครับนะ ก็ ให้อภัยแต่ไม่สุงสิงด้วยนะ ดู รูปถัดไปเลยนะ คือ คนที่ทำร้ายเราเนี่ยนะบอกไว้เลยนะ คุณต้องรู้จักให้อภัยนะฮะ นะการที่คุณคิดเครียดแค้นนะ ฝังกระดูกเนี่ยนะ แล้วคิดแต่จะเอาคืนเนี่ยนะครับนะบอกเลยว่าความคิดพวกนี้ มันกัดกร่อนชีวิตเรานะทั้งชีวิตเลย บางทีเราแค้นตั้งแต่หนุ่มไปจนถึงแก่ แค้นเรายังไม่หายแค้นเพราะอะไรฮะมันยังไม่ได้แก้แค้นไงแต่มันมีความแค้นอยู่ มันก็กัดกร่อนชีวิตนะแทนที่เราจะสุขมากกว่านี้เราก็ไปทุกข์อยู่นั่นแหละนะ ทางที่ดีคือให้อภัยเลยครับ ดีที่สุดให้อภัยให้อภัยแล้วเนี่ยนะ หลายๆอย่างเนี่ยเรารู้ว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนยังไงนะมันสร้างความทุกข์ให้กับเราเท่าไหร่ ให้อภัยแล้วเนี่ยจบกันนะ ไม่ใช่ให้อภัยแล้วไปคบเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> คบเหมือนเดิมมันก็ทำเหมือนเดิมแหละมันเคยทำร้ายเราไงมันก็ทำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ทางที่ดีเนี่ยหนึ่งต้องรู้จักให้อภัย นะไม่มีอะไรต่อกันสองเรารู้ว่าเขาไม่ดี ก็อย่าไปสุงสิง นะอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดกับเขา อยู่ห่างๆนะอยู่ห่างๆเลยนะ เรื่องถัดไปวันนี้ไปเร็วนะผมพยายามจะพูดทุกอย่างให้มันกระชับนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะ เรื่องต่อไปคือ คำว่าตลอดกาล คำว่าตลอดกาลนะ ไม่มีจริง เช่นฉันรักเธอฉันจะรักเธอตลอดไป ไม่มีจริง คนว่าอุ้ยอย่างนี้รักแท้ก็ไม่มีอะเด็ มีรักแท้มี นะและคำว่าตลอดไปมันมีแต่มันมีวงเล็บนะวงเล็บของมันก็คืออยู่ภายใต้เงื่อนไข เอาคุณลองคิดดูนะสองคนรักกันเนี่ยผู้หญิงผู้ชาย นะรักกันเข้าใจกันทุกอย่างแต่งงานกัน พอแต่งงานแล้ว ไอ้ผู้ชายก็เมาเหมือนเดิมนะกลับบ้านดึกดื่นดื่นงานบ้านไม่เคยช่วย เดือนแรกพอทนได้เดือนสองเดือนสามไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่า ไอ้ฉันยังรักเธอตลอดเนี่ย มันยังทำได้ไหม นะ หรือ พูดในฝั่งผู้ชายนะ โหเจ้าสาวเราก็สวยงามมากนะคัดเลือกมาอย่างดี นะ พอแต่งมาแล้วเป็นไงครับนะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเจ้าระเบียบงานบ้านไม่สนใจ ถามว่านานๆเข้าเนี่ย ที่บอกว่าฉันจะรักเธอตลอดไปเนี่ย มันจะคงอยู่ไหมเอาแบบไม่ต้องฝืนแบบไม่ต้องฝืนนะ มันไม่อยู่หรอก มันเป็นไปไม่ได้นะฮะคือคำว่าตลอดไปเนี่ยเขาบอกว่า มันมีเงื่อนไข นะเพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยนะ ไปยึดถือเอาคำพูดไง อ๋อเธอจะรักฉันตลอดไปฉันทำตัวไงก็ได้เธอต้องรักฉันเพราะเธอสัญญาไว้แล้วนะ <laughs> มันไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในฐานะตัวคุณเองเนี่ยคุณจะไปสัญญากับใครไว้เนี่ยนะฮะ นะ มันก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขอ่ะเขาดีกับเราไหมเราดีกับเขาไหมนะไม่งั้นพวกนี้มันไม่มีอะไรยืดยาวหรอกนะ นอกจากความรักนะคำว่าตลอดไปเนี่ยไม่มี บางทีเราไปเห็นคนเนี่ยรวยมากเลย นะ เห็นคนอื่นรวยมากแล้วเราก็คิดว่าโหมีเงินขนาดนี้นะมันกินทั้งชาติก็ไม่หมดอีก10ชาติก็ไม่หมด คุณคิดดูเราใช้สมมตินะ เดือนหนึ่งเราใช้เงินไม่กี่หมื่นบาทเราไปเจอคนที่มีเงินเป็นพันล้านเนี่ย โหเราบวกลบอะไรเสร็จนะ10ชาติ20ชาติมันยังกินไม่หมดเลย นะ แล้วพอตัวเราเนี่ยสมมติว่าตัวเรานี่ก็ร่ำรวย นะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย สิ่งที่บอกว่า เรื่องง่ายๆที่มักจะผิดพลาดเนี่ยคืออะไรรู้ไหม พอเราคิดว่าเรารวยเนี่ยนะรวยขนาดนี้แล้วเนี่ย มันไม่มีทางจนหรอกไม่มีทางหมดหรอก อันนี้คือความผิดพลาดความผิดพลาดว่า ประมาท นะฮะประมาทคือคิดว่า ยังไงมันก็ไม่หมดอ่ะจะกินจะใช้จะเที่ยวยังไงมันไม่หมด มันหมดนะครับ <laughs> ถึงบอกว่าคำว่าตลอดไปเนี่ยมันไม่มีมันมีเงื่อนไขนะถ้าคุณใช้เงินไม่เป็นนะฮะ นะ จะมีสักกี่ร้อยล้านกี่พันล้านมันหมดอ่ะผมเห็นมาเยอะงี้แล้วกัน นะผมเห็นมาเยอะเพราะนั้นเรื่องพวกนี้บอกได้เลยนะฮะ เรื่องถัดไปคล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน โดยเฉพาะพวกลูกเสี่ย <laughs> ลูกเสี่ยที่พ่อสร้างกิจการไว้ใหญ่โตโห ปึกแน่นหนาเลยเนี่ยนะครับนะกิจการแบบ30ปี50ปีนะเงินทุนเพียบ นะ บางคนก็จะเริ่มพลาด โหกิจการใหญ่ขนาดนี้มันไม่มีทางเจ๊งหรอกจะเจ๊งไปได้ยังไง เจ๊งมาเยอะแล้วครับ นะการที่ไม่ระวังเนี่ยนะเจ๊งมาเยอะเพราะนั้นคำว่าตลอดไปเนี่ยไม่มี จะรักกันตลอดไป จะร่ำรวยตลอดไป นะจะมั่นคง เป็นปึกแผ่นตลอดไปไม่มีทุกอย่างมันมีเงื่อนไขเพราะนั้น เราไม่อยากพลาดเราต้องระวังเรื่องพวกนี้นะฮะ วันนี้จริงๆก็ยังมีหลายหัวข้อนะแต่ผมคิดว่าผมจะทยอยมาให้นะฮะมัน ถือว่าเป็นการแบ่งปัน นะสิ่งที่ผม ประสบมาในชีวิตนะฮะทั้งตัวเองทั้งเห็นคนอื่นเนี่ย มันเยอะนะฮะนะแล้วก็ คือไม่อยากให้ใครพลาดหรือพลาดก็ไม่อยากให้พลาดเยอะ <laughs> เนี่ยก็สุดท้ายนี้นะฮะผมฝากเรื่องนี้ไว้ ถ้าคุณพลาดมาแล้วนะ พลาดมาแล้วและตอนนี้กำลังลำบากอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะหรือจริงๆไม่ได้พลาดแต่ว่าสถานการณ์ไงโควิดเนี่ยมันมาแรงและกันนานเหลือเกินนะตอนนี้ลำบากมากนะก็ฝากเป็น ข้อ เป็นกำลังใจแล้วกันนะ เป็นกำลังใจว่า ความลำบากนะฮะ เวลาคุณลำบากเนี่ย ไม่ใช่คุณเสียอย่างเดียวนะคุณได้นะได้อะไร ได้ทำให้รู้ว่า ใครบ้างที่รักเราจริง เวลาคุณลำบากเนี่ยเห็นชัดเลย <laughs> เพื่อนบางคนที่เคยสนิทสนิทอยู่เนี่ยนะ มันจะตีตัวออกห่างนะ ผัวเมียที่เคยรักกันพอเริ่มลำบาก เนี่ยพอลำบากอาจจะมีบางคน สู้ไม่ได้ทนไม่ได้ ก็ไป นะฮะ นะ ก็ ฝากไว้ว่าในความลำบากเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณรู้เลยว่า ใครนะคือเพื่อนแท้ใครที่รักคุณจริง นะ ก็จะทำให้อะไรฮะ ต่อไปคุณดีกลับขึ้นมาใหม่คุณได้เลือกคนถูกไงเลือกคบได้ถูกว่าคนไหนที่มันน่าคบใช่ไหมฮะ อ่ะแล้วก็มี นะคำคมมาฝากนิดนึงนะ บอกว่า ความลำบาก สอนให้รู้จักอดทนนะ ความจน สอนให้รู้ว่าเงินมีค่าแค่ไหน ความผิดพลาดสอนให้รู้จักคิด ก่อนทำอะไรลงไป น้ำตาสอนให้รู้ไว้อะไรคือบทเรียนนะนี่คำคมของเขานะก็ฝากไว้นะครับว่าตอนนี้ทุกท่านที่ ลำบากอยู่นะฮะขอให้มอง มันเป็นบททดสอบ นะบททดสอบที่คุณจะต้องผ่านไป พอผ่านไปแล้วนะฮะ คุณมองย้อนกลับมาเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าไอ้ความลำบากที่คุณบอกโอ้โหลำบากจนจะทนไม่ไหวแล้วนะ มันนิดเดียวเอง พอคุณผ่านมันไปแล้วเนี่ยนะฮะความลำบากที่คุณผ่านมาเนี่ยมันนิดเดียว แล้วคุณจะหัวเราะกับมันนะอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ ครับวันนี้ก็ มาเท่านี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับลุงเข่งจะ สรรหาเรื่องอื่นมา เล่าสู่กันฟังวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามมาจนท้ายรายการนะครับ ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ